สวัสดีครับ วันนี้ pannana มาสปอยซีรีส์กันต่อกับเรื่อง Dexter ซีซั่นเจ็ด part ที่สอง Dexter ต้องพิสูจน์ตัวเองให้เดบรายอมรับตัวตนของเขาให้ได้ ก่อนที่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะพังลง ก่อนไปรับชมผมขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ฝากกดแชร์กดติดตามและพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ผมพร้อมที่จะตอบทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอน เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสปอยซีรีส์เรื่อง Dexter ซีซั่นเจ็ด part ที่สองกันได้เลยครับ Dexter ถูกเดบราตามติดทุกฝีก้าวจนเขาไม่สามารถขยับไปทำอะไรได้ เวลาเดียวที่เขาจะทำให้เธอหันไปสนใจคนอื่นบ้างก็คือเวลาประชุม เดบราสั่งทีมตามสืบเรื่องของวิกเตอร์ แต่ก็ยังไม่มีใครพบเบาะแส ระหว่างประชุม เธอก็ยังจ้องไปที่ Dexter อยู่ตลอด จนเขารู้สึกอึดอัดและเก็บกดมากขึ้น Dexter เริ่มจินตนาการว่าตัวเองหันไปเชือดคอวิน โชคดีที่เขาได้แค่จินตนาการหลังจบประชุม Dexter ถูกใช้ให้ไปเก็บ ดี เอ็น เอ จากผู้ต้องหา แต่เขาไม่ยอมให้ความร่วมมือ และพูดจาดูถูก Dexter ทำให้ความอดทนของ Dexter ขาดลง เขาเข้าไปอัดผู้ต้องหาทันที เสียงโครมครามทำให้เดบรารีบเข้ามาดู และห้ามพี่ชายเอาไว้ Dexter เดินหนีออกมาด้านนอก ส่วนเดบราก็เดินตามมาติดๆ Dexter อึดอัดจนทนไม่ไหว เพราะถูกเดบราจับตามองตลอดเวลา สิ่งที่เธอทำกลับทำให้ Dexter มีความต้องการฆ่ามากขึ้น เดบราเลยยอมถอยออกมาก้าวหนึ่งให้พี่ชายได้หายใจบ้าง Dexter กลับมาที่ห้องทำงาน และหยิบแฟ้มของเรมอร์สเปนเซอร์ออกมา เขาถูกจับในคดีทำร้ายร่างกาย และมีข้อกล่าวหาที่ดูร้ายแรงกว่านั้น Dexter พบว่ามีหญิงสาวสองคนที่เคยเดทกับสเปนเซอร์หายตัวไปหนึ่งคน และอีกคนถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต แต่ก็ไม่สามารถจับกุมใครได้ สเปนเซอร์ทำงานเป็นคนสวนอยู่ในสุสาน Dexter คาดว่าเขาคงจะลงมืออีกครั้งในเร็วๆนี้ เลยวางแผนจะจัดการเขาก่อนมีอีกศพเกิดขึ้น Dexter ตามดูสเปนเซอร์ที่ฟิตเนส โดยมีเดบราคอยตามดูอยู่ไม่ห่าง นาเดียสาวนักเต้นจากคลับแวะมาหาควีนที่ทำงาน เธอนำเบาะแสของคาจามาให้ คาจาสวมกำไลข้อมือในคืนวันเกิดเหตุ แต่ควีนก็ไม่เจอกำไลของเธออยู่ในฐานข้อมูลหลักฐาน ควีนเลยชวนนาเดียให้แวะไปหาเขาที่บ้านหรือนัดไปเที่ยวกันบ้าง เธอจึงตกลงพร้อมขอตัวกลับไป นาเดียกลับมาที่คลับ เธอถูกสั่งให้ไปหาควีนเพื่อสืบดูว่ากำไลของคาจาอยู่ที่ไหน เพราะในนั้นมีชิปติดตามตำแหน่งฝังอยู่ ไอแซคเลยขอให้เธอเข้าไปตีสนิทควีนเพื่อสืบคดีของวิกเตอร์ สัญญาณของกำไลหายไปได้ที่กว่าแล้ว ไอแซคเลยสั่งให้ลูกน้องตามหาคนทำระบบเพื่อตามหาตำแหน่งของกำไล ลูอิสยังมาทำงานเช่นเคยและก่อกวน Dexter ตลอดเวลาเขาเลยวางแผนส่งมือปลอมจากคดีนักฆ่ารถน้ำแข็งมาให้วินพร้อมจดหมายที่ระบุว่าลูอิสเป็นคนซื้อมันไว้เมื่อได้รับพัสดุเขาก็ไล่ลูอิสออกไปทันทีแม่ของแรนดอนมาที่สถานีพร้อมข้าวของที่แรนดอนฝากเก็บไว้เธอคิดว่าอาจมีประโยชน์กับครอบครัวเหยื่อเลยนำมาให้ Dexter เอาออกมาดูทีละชิ้นและคาดว่าน่าจะเป็นของที่ระลึกจากศพที่แรนดอนฆ่าควินเดินเข้ามาหาเดบราและแจ้งว่าโทนี่ถูกไขควงแทงตาเสียชีวิตอยู่ที่บ้านทีมสืบสวนเลยต้องออกไปที่เกิดเหตุทันทีก่อนเดบราออกไป Dexter ขอยกเลิกมื้อค่ำและบอกว่าจะขอแวะไปที่ฟิตเนสใหม่สักหน่อยลูอิสกลับมาที่บ้านเจอเจมี่นั่งร้องไห้อยู่ที่โซฟาเขาเลยถามเธอว่าดูอะไรอยู่เจมี่เปิดคลิปที่ลูอิสซื้ออีตัวมามั่วที่บ้านเธอเสียใจมากและขอเลิกกับเขาทันที Dexter ไม่ได้ไปที่ฟิตเนสแต่มาที่บาร์แห่งหนึ่งเขาหลอกให้เดบราตามมาที่นี่เพื่อคุยเรื่องคดีของสเปนเซอร์เดบราจำคดีนี้ได้ Dexter คิดว่าสเปนเซอร์กำลังจะลงมืออีกครั้งเพราะตอนนี้เขาโกนหัวแล้ว Dexter สังเกตว่าคดีที่ผ่านมาทั้งสองครั้งสเปนเซอร์โกนหัวทุกครั้งก่อนที่จะถูกจับเขาคิดว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของแบบแผนสเปนเซอร์และน่าจะกำลังล่าเหยื่ออยู่เดบราสงสัยว่าพี่รู้ได้ยังไง Dexter เลยบอกให้เธอหันไปมองสเปนเซอร์ซึ่งกำลังจีบสาวคนใหม่อยู่ใกล้ๆเดบราโกรธมากที่ถูก Dexter หลอกให้มาที่นี่เขาพยายามอธิบายสิ่งที่ตัวเองกำลังทำและจะไม่ฆ่าใครหากไม่มั่นใจจริงๆว่าคนนั้นผิดเขาพาเธอมาที่นี่เพื่ออยากให้เธอเข้าใจและยอมรับเท่านั้นแต่เดบราก็ยังไม่ยอมฟังและไม่เชื่อเขาอยู่ดีวันต่อมา Dexter ตามดูสเปนเซอร์ที่ทำงานและพบว่าเขาหายไปในสุสานส่วนตัวซึ่งไม่เคยมีใครใช้มากกว่า ห้าสิบ ปีแล้วหลังจากสเปนเซอร์ออกไป Dexter ก็พยายามเข้าไปในนั้นแต่เดบราก็โทรมาเสียก่อนเธอเห็นว่าเขาไม่อยู่ที่ทำงานเลยโทรมาตามให้กลับไปทันทีภาพตัดมาที่ไอแซคเขาให้คนตามสัญญาณกำไลจนรู้ว่ากำไลนั่นอยู่ที่สนามบินจากนั้นก็มาที่ท่าเรือและหายไปกลางทะเลไอแซครู้ทันทีว่าวิกเตอร์ตายแล้วใครก็ตามที่เป็นคนฆ่าเขาต้องมีเรืออยู่ที่ท่าเรือนี้แน่ๆ Dexter เข้ามาหาเดบราในห้องและเล่าว่าเขาตามไปดูสเปนเซอร์ที่สุสานมาถ้าเธอไม่โทรตามข่าวคงได้หลักฐานมาแล้วเพราะเขามั่นใจว่าในสุสานส่วนตัวน่าจะมีหลักฐานบางอย่างที่สามารถบอกได้ว่าสเปนเซอร์เป็นฆาตกรแต่ยังไงเขาก็มั่นใจอยู่ดีว่าสเปนเซอร์กำลังจะลงมืออีกเร็วๆนี้เพราะสมองอะไบดาล่าหรือสมองกิ้งก่าของเขากำลังรับรู้ถึงอันตรายแฮร์รี่สอนให้เขาฟังเสียงนั้นเดบราดูไม่เชื่อสิ่งที่ Dexter พูดเธอไม่เชื่อเรื่องสมองกิ้งก่า Dexter เลยตอบไปว่าเธอต้องเชื่อสิบสองครั้งแล้วที่เขาใช้สมองกิ้งก่าช่วยเธอจับฆาตกรซึ่งเป็นคนที่ถูกนำตัวมาด้วยลางสังหรณ์ของเขาทั้งนั้นสมองกิ้งก่าของเขาเป็นอาวุธลับให้เธอมาตลอดเธอแค่ไม่เคยรู้แม้ Dexter พยายามอธิบายแค่ไหน แต่เดบราก็ไม่ยอมให้เขาลงมืออีกและโยนงานใหม่ให้ Dexter เธอให้เขาไปกับแองเจลเพื่อไปเก็บ ดี เอ็น เอ ฮันน่าสาวที่แรนดอนรักและทิ้งเขาไปหลังจากรู้ว่าเขาเป็นฆาตกรแองเจลกับ Dexter แวะไปที่คลับและคุยกับจอร์จเรื่องโทนี่ถูกฆ่าหลังจากนั้นก็แวะไปหาฮันน่าเพื่อขอเก็บ ดี เอ็น เอ ณหน่วยสืบสวนเดบราถือแฟ้มคดีของสเปนเซอร์มาหามาเรียและขอให้เธอช่วยออกหมายค้นเพราะคิดว่าเขาน่าจะซ่อนหลักฐานในคดีฆาตกรรมไว้ในสุสานส่วนตัวแต่มาเรียก็ไม่มีหลักฐานมากพอจะขอหมายค้นเช่นกันเดบราเลยถามเธอว่าถ้าเกิดเรารู้ว่าจะมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นแล้วสามารถหยุดมันได้ก่อนเราควรจะหยุดมันไหมมาเรียตอบเดบราไปว่าพวกเราเป็นตำรวจเราต้องทำตามกฎภาพตัดมาที่ไอแซคเขาพาลูกน้องมาที่ท่าเรือตามสัญญาณของกำไลข้อมือและพบว่ามันมาจากเรือของ Dexter ไอแซคตรงไปที่เรือเขาเจอลูอิสอยู่พอดีเลยถามว่านี่เรือของนายเหรอลูอิสเลยตอบว่าใช่นี่เป็นเรือของเขาไอแซคให้ลูกน้องจับตัวไว้และขู่จะใช้สว่านเจาะหัวลูอิสเลยยอมสารภาพออกมาว่าเขาไม่ได้เป็นเจ้าของเรือแต่มันเป็นของ Dexter มอร์แกนเจ้าหน้าที่แผนกฆาตกรรมไมอามี่หลังจากไอแซคได้ข้อมูลก็จัดการยิงหัวลูอิสทันทีพวกเขาทิ้งศพไว้ที่เรือและกลับออกไป ตกกลางคืน Dexter แอบเข้ามาในสุสานส่วนตัวของสเปนเซอร์ส่วนเดบราก็ให้ตำรวจตามดูสเปนเซอร์อยู่ไม่ห่างจนเขากลับเข้าบ้านและไม่ได้ออกไปไหนมากกว่าสองชั่วโมงแล้วเดบราเลยสั่งให้ทีมเลิกตามและไปจัดการเหตุปล้นที่เพิ่งเกิดขึ้นแทนภาพตัดมาที่ควินเขาชวนนาเดียมาที่บ้านเธอสารภาพให้เขาฟังเรื่องที่ไอแซคสั่งให้มาตีสนิทกับเขาเพื่อล้วงความลับของตำรวจเกี่ยวกับคดีของวิกเตอร์ควินเลยสัญญาว่าจะบอกข้อมูลให้เธอเพื่อไม่ให้มีใครมาทำร้ายเธอได้และขอให้เธอนำข้อมูลจากในคลับเกี่ยวกับไมค์มาแลกเช่นกันหลังจากตำรวจเลิกเฝ้าดูสาวที่สเปนเซอร์คบก็มาหาเขาที่บ้าน Dexter เข้ามาที่สุสานส่วนตัวและเจอต่างหูของเหยื่อที่สเปนเซอร์ฆ่าเขาเลยถ่ายรูปส่งให้เดบราเพื่อยืนยันข้อสงสัยของเขาแต่ก็ส่งไม่ได้เพราะไม่มีสัญญาณในนั้นเดบราก็พยายามโทรหา Dexter เช่นกันแต่ก็ติดต่อไม่ได้เธอเลยฝากข้อความไปว่าจะกลับบ้านดึกหน่อยเพราะต้องแวะไปดูที่บ้านของสเปนเซอร์เพื่อให้แน่ใจว่าเขาจะไม่ทำอะไรไม่ดีเดบรามาซุ่มดูสเปนเซอร์อยู่หน้าบ้านเมื่อเห็นไฟดับลงก็เตรียมขับรถออกไปแต่จู่ๆแสงไฟในบ้านก็กระพริบแปลกๆเธอเลยลงมาจากรถเข้าไปดูด้านในในตอนนั้น Dexter กำลังออกจากสุสานและหยิบมือถือขึ้นมาฟังข้อความจากเดบราพอดีเมื่อรู้ว่าเธอแวะไปที่บ้านสเปนเซอร์ Dexter ก็เริ่มเป็นห่วงแล้วรีบตามไปที่นั่นทันที หน้าบ้านของสเปนเซอร์เขาแต่งตัวสวมหน้ากากไล่ล่าแฟนสาวอยู่ในบ้านที่สร้างเป็นฉากเขาวงกตเธอวิ่งหนีลนลาด้วยความหวาดกลัวเดบราบุกเข้ามาในบ้านสเปนเซอร์เปิดเพลงเสียงดังลั่นพร้อมจัดฉากภายในบ้านให้แฟนสาวมีที่ในการวิ่งหลบหนีตามเกมที่เขาวางไว้เดบราถือปืนเดินตามทางเข้าไปด้านในแต่ก็ไม่พบใครแต่แล้วมือของสเปนเซอร์ก็โผล่มาจับขาเธอจนล้มลงและลากเข้าไปอีกห้องปืนของเดบรากระเด็นไปอยู่ใต้ชั้นที่เต็มไปด้วยลวดหนามเธอเอื้อมมือไปหยิบแต่แขนดันติดกับลวดหนามจนไม่สามารถเอาออกมาได้สเปนเซอร์ยืนขึ้นเตรียมลงมือทำร้ายเธอแต่ Dexter ก็เข้ามาช่วยได้ทันเวลาสเปนเซอร์วิ่งหนีหายไปเดบราเลยบอกให้ช่วยหาตัวหญิงสาวที่เขาเล่นงานไปก่อนหน้านี้ Dexter เจอเธอนอนนิ่งอยู่ด้านในเมื่อตรวจสอบดูก็พบว่าเธอไม่มีชีวิตอีกแล้วเดบราเรียกตำรวจมาที่เกิดเหตุและแจ้งให้อีกทีมไปเก็บหลักฐานที่สุสานแต่สเปนเซอร์ก็กลับไปเก็บหลักฐานออกไปจนหมดไม่เหลือร่องรอยอะไรไว้ให้ตามตัวเลยเขาหายไปในกลีบเมฆอีกครั้งเดบราเห็นศพของหญิงสาวถูกเข็นออกมาเธอรู้สึกผิดและเดินตามออกไป เช้าวันต่อมาเดบราทบทวนเรื่องที่เกิดขึ้นเธอรู้สึกแย่ที่ทำให้หญิงสาวคนหนึ่งต้องตายเพราะไม่เชื่อที่ Dexter พูดเธอเข้าใจ Dexter มากขึ้นแม้จะไม่สามารถเปลี่ยนความคิดของเธอเรื่อง Dexter ได้แต่ก็ยอมให้เขาย้ายกลับไปอยู่บ้านของตัวเอง Dexter บอกกับเธอว่าเขายังคงเป็นพี่ชายของเธอเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงแต่เดบราคิดว่าทุกอย่างได้เปลี่ยนไปแล้วและไม่รู้ว่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกหรือเปล่าสุดท้ายแล้ว Dexter ก็ได้ออกมาจากกรงขังของเดบราจนได้ Dexter และวินมาเก็บ ดี เอ็น เอ ที่สุสานแต่ก็ไม่พบร่องรอยอะไรของสเปนเซอร์หรือเหยื่อของมันเลยสักคนเดบรานอนแช่น้ำอยู่ในอ่างเธอเผลอหลับและฝันว่าตัวเองนอนแช่อ่างน้ำที่เต็มไปด้วยเลือดไม่ว่าพยายามปิดเท่าไหร่ก็ปิดมันไม่ได้เธอตกใจสะดุ้งตื่นขึ้นเลยรู้ว่าฝันไป เดบรารีบมาหา Dexter ที่ห้องทำงานเธอเรียกเขาไปคุยด้วยเพื่อถามเรื่องของริต้าว่าเกี่ยวอะไรกับฆาตกรสามเด้งไหมเขาเลยเล่าทุกอย่างให้ฟังตั้งแต่ตอนที่รู้ว่าฆาตกรสามเด้งเป็นใครเขาเฝ้าตามดูจนทำให้ฆาตกรสามเด้งรู้จักครอบครัวเขาเช่นกันมันกลับมาจัดการริต้าแต่เขาก็ฆ่าฆาตกรสามเด้งไปเรียบร้อยแล้วเดบรายังสับสนกับความรู้สึกของเธอแล้วเริ่มไม่มั่นใจว่าเขากำลังโกหกเธออยู่หรือเปล่าขณะกำลังคุยกันอยู่นั้นเดบราก็ถูกเรียกตัวกลับไปที่หน่วยเพราะแองเจลจับตัวสเปนเซอร์มาได้แล้วเธอต้องเข้าไปสอบปากคำให้สเปนเซอร์ยอมสารภาพเพราะไม่มีหลักฐานชี้ความผิดเขาได้ ภาพตัดมาที่คลับไอแซคให้ลูกน้องไปหาข้อมูลของ Dexter มาให้และนั่งดูประวัติเขากับลูอิสไปด้วยระหว่างนั้นควินและทีมก็พากันมาบุกร้านพอดีจอร์จพยายามยัดเงินแต่ควินก็ไม่สนใจ เขาเลยเดินหัวเสียกลับเข้ามาในห้องตำรวจไม่ยอมจบเรื่องนี้ง่ายๆถ้าไม่รู้ว่าใครเป็นคนฆ่าไอแซคเลยบอกให้จอร์จจัดการโยนความผิดให้บาร์เทนเดอร์อเล็กเทนแองเจลเข้ามาสอบปากคำสเปนเซอร์เขาจัดฉากสร้างเรื่องให้สเปนเซอร์รู้สึกว่าเขาเกลียดเดบราจนอยากจะฆ่าให้ตายจากนั้นก็เรียกเธอเข้ามาสอบปากคำต่อเดบรารู้ปมของสเปนเซอร์เขามีปมเรื่องแม่ที่มีอาชีพขายตัวและออกไปลากหนุ่มมาป้าบๆกันไม่ซ้ำหน้าสเปนเซอร์เริ่มโมโหและหลุดสารภาพออกมาว่าจะฆ่าเดบราให้เหมือนกับที่ฆ่าผู้หญิงพวกนั้นสเปนเซอร์จึงถูกจับทันทีทุกคนต่างชื่นชมเดบราที่ทำให้สเปนเซอร์ยอมสารภาพตกเย็นเธอเดินมาที่ลานจอดรถโดยมี Dexter ตามมาด้านหลังเขาชวนเธอไปดื่มฉลองหลังปิดคดีได้แต่เดบราไม่มีใจจะดื่มเธอยังติดใจเรื่องการตายของริต้าที่มีผลจากการไปตามฆ่าฆาตกรสามเด้งเธอไม่อยากให้ Dexter กลายเป็นแม่เหล็กดูดสิ่งชั่วร้ายเข้ามาหาตัวเองเลยบอกให้เขาเลิกฆ่าคนซะแต่สุดท้าย Dexter ก็ไม่สามารถเปลี่ยนตัวเองได้เธอขอให้พาแฮร์ริสันไปอยู่กับตายายแทนเพราะคิดว่า Dexter ไม่เหมาะกับการดูแลลูกอีกแล้วแต่ Dexter ไม่ยอมเขายืนยันว่าปกป้องลูกได้และจะขอเลี้ยงเองณบ้านของบาร์เทนเดอร์อเล็กไอแซคและลูกน้องมาหาอเล็กที่บ้านเขายื่นข้อเสนอจะดูแลลูกๆและครอบครัวอเล็กตลอดไปเพื่อแลกกับการสารภาพว่าเป็นคนยิงตำรวจแทนเวกเตอร์แต่หากไม่ร่วมมือครอบครัวของอเล็กจะถูกฆ่าจนหมดเช่นกันอเล็กหมดทางเลือกเลยต้องยอมเขียนจดหมายสารภาพความผิดและใช้ปืนยิงตัวเองจนตายวันต่อมาฮาน่าอดีตแฟนสาวของแรนดอนแวะมาหา Dexter ที่หน่วยสืบสวนเธอได้รับคำแนะนำจากทนายเลยเปลี่ยนใจมาช่วยตามหาที่ฝังศพเหยื่อที่เหลือของแรนดอนเธอถาม Dexter เรื่องคำพูดสุดท้ายที่แรนดอนได้พูดเขาเลยตอบเธอว่าแรนดอนพูดถึงเธอว่าเหมือนของขวัญที่ยังไม่ได้แกะฮาน่านึกถึงช่วงเวลาที่เคยอยู่กับแรนดอนก็ยิ้มออกมาอย่างมีความสุขแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆก็ตามต่อมามาเรียมาหาทีมสืบสวนและเปิดคลิปจากกล้องหน้ารถที่เป็นหลักฐานว่าสเปนเซอร์ไม่รู้สึกตัวเองระหว่างถูกจับกุมทำให้การสารภาพของเขาเป็นโมฆะสเปนเซอร์รอดพ้นคดีไปได้อีกครั้งหากจะจับกุมเขาได้อีกทีก็ต้องรอให้เขาลงมือฆ่าเสียก่อนเดบราโมโหมากและเดินหนีไปทันทีแองเจลได้รับแจ้งว่าอเล็กยิงตัวตายอยู่ในบ้านทีมสืบสวนรีบไปที่เกิดเหตุทันทีไอแซคเฝ้าดูอยู่ในรถเมื่อเห็นว่าทีมสืบสวนและ Dexter มาถึงก็รีบขับกลับไปหลักฐานชี้ให้เห็นว่าอเล็กเป็นคนฆ่าโทนี่และคาจาเขารู้สึกผิดและยิงตัวตายแม้ว่าแองเจลจะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นักแต่ก็ไม่สามารถโต้แย้งอะไรได้ Dexter รู้ดีว่านี่ไม่ใช่เรื่องจริงมีบางคนที่คลับอยากให้เรื่องนี้จบลงไวๆเช่นกันเลยจัดฉากเรื่องนี้ขึ้นมา Dexter กลับมาที่บ้านเจอเจมี่กำลังรื้อของใช้แฮร์ริสันออกมาทิ้งเธอเลือกข้าวของที่แฮร์ริสันไม่ได้ใช้ออกมากองและบอกให้ Dexter ช่วยเลือกเพื่อจะนำไปทิ้งเขาหยิบตุ๊กตาอันหนึ่งขึ้นมาซึ่งเป็นของติดตัวแฮร์ริสันตั้งแต่เด็กแต่ตอนนี้เขาไม่ได้ใช้มันแล้ว Dexter เลยให้เก็บเอาไว้ก่อนเพราะเป็นของที่ริต้าซื้อให้ตอนยังเล็กวันต่อมา Dexter กลับมาตามดูสเปนเซอร์ที่สุสานซึ่งเขาเพิ่งกลับมาทำงานที่นี่อีกครั้ง Dexter แอบเข้ามาในรถบ้านของสเปนเซอร์และวางแผนทำมันเป็นห้องเชือดแทน Dexter เดินสำรวจและเจอหลักฐานที่สเปนเซอร์เก็บมาจากเหยื่อที่เขาฆ่าเพื่อเป็นรางวัลให้กับตัวเองระหว่างกำลังสำรวจอยู่นั้นสเปนเซอร์ก็กลับเข้ามาพอดีทั้งคู่สู้กันไปมาแต่สุดท้าย Dexter ก็เป็นฝ่ายพลาดท่าเสียเอง Dexter ลืมตาตื่นขึ้นมาอีกทีก็พบว่าตัวเองอยู่ในเขาวงกตที่สเปนเซอร์เป็นคนสร้างเขาเดินออกไปสำรวจรอบๆแล้วสเปนเซอร์ก็สวมชุดหน้ากากของมันอีกครั้งมันถือขวานวิ่งตรงมาที่ Dexter เขาเลยต้องวิ่งหนีหลบไปอีกทาง Dexter วิ่งหนีไปเรื่อยๆจนเจอประตูทางออกซึ่งต้องปีนช่องลิฟต์ลงไปด้านล่างและโผล่มายังห้องที่เต็มไปด้วยหุ่นโชว์มากมายสเปนเซอร์ค่อยๆย่องมาด้านหลังเตรียมจัดการ Dexter แต่สมองกิ้งก่าของ Dexter ก็ทำงานอีกครั้ง Dexter หลบได้ทันและยึดขวานมาไว้ได้ส่วนสเปนเซอร์ก็หลบหายไปมันพยายามไล่ให้ Dexter ลงไปด้านล่างเรื่อยๆ Dexter เดาแผนของมันได้แล้วเลยปีนขึ้นไปชั้นบนแทนจนไปโผล่ที่ดาดฟ้าของตึก Dexter หาทางหนีและก่อรถบรรทุกที่วิ่งมาจนสามารถหนีไปได้สเปนเซอร์ได้แต่ยืนมองเขาจากตึกนั้นและเห็นหน้า Dexter เข้าเสียแล้ว Dexter ให้เจมี่พาแฮร์ริสันไปอยู่กับโคดี้และเอสเตอร์สักพักเพื่อจะได้มีเวลาจัดการสเปนเซอร์ภาพตัดมาที่ไอแซคเขาเข้ามาที่บ้านของวิกเตอร์และเดินตรงไปที่กรอบรูปไอแซคหยิบมันมาเปิดและดึงรูปใบหนึ่งที่ซ่อนอยู่ด้านหลังออกมามันเป็นรูปคู่ของเขากับวิกเตอร์ไอแซคกอดรูปไว้แน่นเขาเรียกวิกเตอร์ว่าที่รักและสัญญาว่าจะแก้แค้นให้เดบรากับแองเจลมาไว้อาลัยกับเหยื่อรายล่าสุดของสเปนเซอร์ระหว่างที่เธอกำลังแยกย้ายกับแองเจลสายตาก็เหลือบไปเห็นสเปนเซอร์ยืนมองอยู่พอดีเดบราตรงเข้าไปหาเตรียมถอดรองเท้าปาใส่โชคดีที่แองเจลเข้ามาห้ามไว้ได้ทันสเปนเซอร์พูดเยาะเย้ยเธอและบอกว่าไว้เจอกันอีกนะก่อนที่แองเจลจะลากตัวเดบรากลับไป ตกกลางคืน Dexter แวะมาหาน้องสาวที่บ้านด้วยความเป็นห่วงเธอเล่าให้ฟังว่าสติแตกที่เห็นสเปนเซอร์ยิ้มเยาะตอนไปรับศพเหยื่อของมันเดบรามอง Dexter เปลี่ยนไปตั้งแต่รู้ความจริงเรื่องข่าวแต่ Dexter ยืนยันว่าเขายังเป็นพี่ชายของเธอเหมือนเดิมและถามเธอกลับไปว่าตั้งแต่รู้ความจริงเธอจะยังอยู่เคียงข้างเขาไหม เดบราอยากอยู่เคียงข้างพี่ชายแต่ก็ยังรู้สึกไม่เหมือนเดิมเช่นกันแองเจลยังอยู่ที่หน่วยกับควินเขาสงสัยว่าการตายของอเล็กดูเหมือนการจัดฉากบาร์เทนเดอร์คนนี้ไม่เคยมีประวัติด่างพร้อยเลยแต่จู่ๆก็ฆาตกรรมสามรายใกล้ๆกันแองเจลเลยชวนให้ควินไปป่วนที่คลับอีกครั้งเพื่อเช็คให้แน่ใจแต่ควินมีนัดกับนาเดียเขาเลยขอไปวันพรุ่งนี้แทนสเปนเซอร์เดินอยู่ลำพังในสุสานขณะกำลังเดินอย่างสบายใจเขาก็เห็น Dexter เดินผ่านหน้าไปสเปนเซอร์รีบเดินตามเขาไปทันที Dexter วางแผนให้สเปนเซอร์เดินตามมาและหลอกล่อให้มาที่หลุมศพที่กำลังขุดไว้สเปนเซอร์เดินมาอยู่ตรงกองดินที่ Dexter เขียนป้ายไว้ว่าอยู่นี่ขณะที่เขากำลังเผลอ Dexter ก็ใช้พลั่วฟาดท้ายทอยสเปนเซอร์ร่วงตกลงไปในหลุมทันทีจากนั้นก็จับสเปนเซอร์มัดไว้และพามาที่หน้าเตาเผาศพครั้งนี้ Dexter ไม่ยอมเสี่ยงเก็บแผ่นเลือดไว้อีกแล้วเขายอมให้ความรู้สึกที่ได้ฆ่าเก็บไว้ในความทรงจำของตัวเองจากนั้นก็หยิบไม้แหลมที่เตรียมไว้แทงลงกลางอกสเปนเซอร์จนตาย Dexter นำกล่องสไลด์เลือดทั้งหมดที่เก็บไว้วางบนสเปนเซอร์และนำเข้าเตาเผาไปพร้อมกันเมื่อจัดการเสร็จเดบราก็มารับเขาที่หน้าสุสาน Dexter ขึ้นไปนั่งบนรถน้องสาวและบอกให้เธอมองไปที่ปล่องควันที่กำลังลอยออกมานั้นคือสเปนเซอร์เดบรามองไปที่ควันและถามว่าพี่ทำเพื่อเธอเหรอ Dexter ตอบความจริงว่าเปล่าแต่เดบรากลับรู้สึกยินดีที่รู้ว่าคนเลวอย่างสเปนเซอร์หายจากโลกนี้ไปแล้วดูเหมือนว่าเดบราจะยอมรับความจริงเรื่อง Dexter ได้บ้างแล้วส่วน Dexter ก็กำจัดหลักฐานที่สามารถลากตัวเองเข้าคุกไปเรียบร้อยอวสานแผ่นเลือดของนักฆ่าอ่าวท่าเรือในตอนหน้ามาตามกันต่อว่าไอแซคจะจัดการกับ Dexter ได้ยังไงเขาจะถูกเอาคืนหรือไม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมพร้อมที่จะตอบทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอนขอบคุณทุกคนที่รับชมและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ